ทศชาติชาดก เรื่องสุวรรณสาม ผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ตอนที่ 12จากตอนที่แล้ว สุวรรณสามโพธิสัตว์ ลาบิดามารดาเพื่อไปตักน้ำที่แม่น้ำ โดยมีฝูงมฤคหมู่ใหญ่ คอยแวดล้อมเดินไปสู่ท่าน้ำ จนกระทั่งมาถึงท่าน้ำที่พระราชา กำลังดักซุ่มอยู่ ก็ได้ลงสู่ท่าน้ำ ส่วนพระราชาปิละยักขราช เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ มีเหล่ามฤครายล้อมลงไปอาบน้ำ ก็ให้อัศจรรย์ยิ่งนัก ทรงสงสัยว่า เราท่องไปในหิมวันตประเทศเป็นเวลานาน ยังไม่เคยได้เห็นมนุษย์ด้วยกันเลย ผู้นี้น่ะเป็นใครกันหนอ เขาจะเป็นเทวดาหรือนาคกันแน่ ด้วยวิสัยที่คุ้นเคยอยู่กับการฆ่า ในที่สุดพระราชา จึงทรงคิดที่จะหยุดพระโพธิสัตว์ไว้ ด้วยลูกธนู จึงเตรียมวางลูกธนูไว้บนแหล่ง รอเวลาที่พระโพธิสัตว์ จะเข้ามาในวิถีธนู ส่วนพระโพธิสัตว์ ได้อาบน้ำชำระร่างกาย ระงับความกระวนกระวายแล้ว จึงขึ้นสู่ฝั่ง นุ่งห่มผ้าเรียบร้อยแล้ว ยกหม้อน้ำขึ้นวางบนบ่าซ้าย เดินกลับสู่อาสม ฝ่ายพระเจ้าปิละยักขราช ครั้นสบโอกาส จึงปล่อยลูกธนูอาบยาพิษ ให้พุ่งเข้าสีข้างด้านขวาทะลุออกด้านซ้ายของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ ถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ เจ็บปวดสุดประมาณ ดำริว่า เรามัวประมาท มิได้เจริญเมตตาจิต ในขณะที่ลงไปตักน้ำ จึงถูกยิงเช่นนี้ จึงค่อยๆวางหม้อลง นอนราบลงกับพื้นทรายกล่าวว่า ในหิมวันตประเทศนี้นะ บุคคลผู้มีเวรต่อเราไม่มี แม้บุคคลผู้มีเวรต่อบิดามารดาของเราก็ไม่มี พูดได้เพียงเท่านี้ โลหิตสีแดงสด ได้ไหลทะลักออกจากปาก พระโพธิสัตว์ ทมโลหิตนั้นแล้ว จึงกล่าวต่อว่า ใครหนอ ใช้ลูกศรยิงเรา ในขณะที่เรามัวประมาท กำลังแบกหม้อน้ำอยู่นะ กษัตริย์ พราหมณ์แพทย์ หรือบุคคลเช่นไรหนอ ยิงเราด้วยลูกศรแล้วซ่อนกายอยู่ กล่าวเช่นนี้แล้ว ก็ยังไม่เห็นผู้ใดปรากฏกายแสดงตัวออกมาให้เห็น สุวรรณสามโพธิสัตว์ จึงกล่าวต่อว่า เนื้อของเราก็กินไม่ได้ หนังของเราก็ไม่มีประโยชน์ แล้วเหตุใดถึงได้ยิงเราล่ะ ท่านเป็นใครกัน เป็นบุตรของใคร เราจะรู้จักท่านได้อย่างไรล่ะ ได้โปรดเถิดสหาย เราถามท่านแล้ว ขอท่านจงบอกเราเถิด ทำไมท่านถึงได้ยิงเรา แล้วจึงซ่อนตัวเสียเช่นนี้ล่ะ พูดได้เพียงเท่านี้ เลือดก็ยิ่งไหลนองจนทั่วพื้นดิน เรี่ยวแรงของพระโพธิสัตว์เริ่มลดน้อยลงไป จึงได้แต่นอนนิ่งอยู่ ฝ่ายพระเจ้าปิละยักขราช ได้สดับถ้อยคำอันไพเราะ ของพระโพธิสัตว์แล้ว ก็ดำริว่า บุรุษผู้นี้นะ แม้จะถูกเรายิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ แต่กลับไม่ตัดพ้อด่าทอเราเลยแม้แต่น้อย กลับเรียกหาเราด้วยถ้อยคำที่ไพเราะเหลือเกิน ประหนึ่งกุมหัวใจเราเอาไว้แล้วบีบเค้น หากเราไม่ไปหาเขาเนี่ย เราคงทนไม่ได้แน่ ครั้นแล้ว พระราชาจึงเสด็จไปประทับยืน แสดงพระองค์อยู่ในที่ใกล้พระโพธิสัตว์ เพราะไม่รู้ว่า บุคคลที่พระองค์ประทุษร้ายนั้น คือมนุษย์ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม ประกอบกับใจที่หยาบกระด้างด้วยทิฏฐิมานะ ไม่ทรงยอมรับว่าการกระทำเมื่อครู่เป็นความผิด พระราชา จึงไม่ได้แสดงอาการสำนึกผิดแต่ประการใด กลับตรัสสรรเสริญพระองค์เองว่า เราน่ะเป็นพระราชาของชาวกาสี มหาชนต่างเรียกเราว่า พระเจ้าปิละยักขราช เราละแว่นแคว้นออกท่องเที่ยว แสวงหามฤค จนมาถึงสถานที่นี้นะ เราเป็นผู้ฉลาดในศิลปศาสตร์การใช้ธนู มีความแม่นยำมาก ยากจะหาใครเสมอเหมือน แม้ช้างมาสู่ระยะลูกศรของเรา ก็ไม่อาจพ้นไปได้ แล้วท่านล่ะคือใครกัน เป็นมนุษย์ เป็นนาคหรือเทวดาเหล่าใด ขอท่านจงแจ้งชื่อและโคตรของบิดาท่าน และตัวท่านเองแก่เราด้วย เมื่อสดับพระดำรัสของพระราชาแล้ว พระโพธิสัตว์ก็รู้ได้ทันทีว่า พระราชานี้ กระทำลงไปด้วยเหตุที่ไม่รู้ว่า เราเป็นมนุษย์ หากเราจะบอกพระองค์ไปว่าเราเป็นเทวดา นาค ยักษ์ กินนร หรือเป็นกษัตริย์เช่นพระองค์ พระราชานี้ ย่อมจะเชื่อคำของเรา แต่เราจะทำเช่นนั้นทำไมกัน เราควรบอกความจริงแก่พระองค์ ดำริแล้ว พระโพธิสัตว์จึงกล่าวไปว่า ขอจงทรงพระเจริญเถิดมหาบพิตร ข้าพระองค์น่ะเป็นมนุษย์ เป็นบุตรฤาษี ฤาษีผู้เป็นบิดาของข้าพระองค์น่ะ เป็นบุตรของนายพรานไพร ญาติทั้งหลายเรียกข้าพระองค์ว่า สามะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์จงทอดพระเนตรเถิด ข้าพระองค์กำลังจะตาย เพราะถูกพระองค์ยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ ไม่ต่างอะไรกับมฤค ที่ถูกล่าโดยพรานป่า ข้าแต่พระราชา เชิญทอดพระเนตรลูกศร ที่พระองค์ทรงยิงมาเถิด มันแล่นเข้าข้างขวา ทะลุออกด้านซ้าย ข้าพระองค์ กำลังนอนจมกองโลหิต เป็นผู้กระสับกระส่ายทรมานยิ่งนัก ข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ว่า พระองค์ยิงข้าพระองค์แล้วเนี่ย ยายจึงซ่อนพระองค์อยู่ เสือเหลืองถูกฆ่าเพราะหนัง ช้างถูกฆ่าก็เพราะงา แล้วข้าพระองค์เล่า เป็นผู้ควรถูกยิงด้วยเหตุอะไร พระราชา สดับคำของพระโพธิสัตว์แล้วก็ทรงรู้ว่า คนผู้นี้นะ เป็นมนุษย์ ครั้นแล้วจึงทรงละอายยิ่งนัก ไม่อาจตรัสบอกไปตามความเป็นจริงได้ จึงตรัสคำเท็จไปว่า ดูก่อนสามะ เราเองกำลังจะยิงสัตว์ป่าพวกนั้น มันกำลังเข้ามาสู่ระยะลูกศรของเรา แต่พอพวกมันเห็นท่านเท่านั้น พวกมันก็หนีไป เราจึงโกรธ เพราะความโกรธนั้น เราจึงยิงท่าน ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ ได้กล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระราชา พระองค์ตรัสอะไร ขึ้นชื่อว่าเหล่ามฤคที่อาศัยอยู่ในหิมวันตประเทศนี้น่ะ เมื่อเห็นข้าพระองค์แล้ว จะหนีไปไหนนั้นน่ะเป็นไม่มี จำเดิมแต่ข้าพระองค์จำความได้ รู้จักถูกรู้จักผิด รู้จักอะไรดีอะไรชั่ว ฝูงมฤคในป่า แม้จะดุร้าย ก็ไม่เคยสะดุ้งหวาดกลัวข้าพระองค์เลย นับแต่การที่ข้าพระองค์ยังอยู่ในวัยเด็กนะ เหล่ามฤคพวกนั้น แม้จะดุร้ายเพียงใด ก็ไม่เคยคิดทำอันตรายหรือหวาดกลัวข้าพระองค์เลย ข้าแต่พระราชา แม้ฝูงกินนรผู้ขลาดกลัว หลบลี้อยู่ในภูเขาคันธมาศ เมื่อได้เห็นข้าพระองค์แล้ว ก็ไม่เคยสะดุ้งหวาดกลัวเลย พวกเราน่ะล้วนมีมิตรภาพต่อกัน เที่ยวเล่นไปในที่ต่างๆด้วยกัน ทั้งในป่าและภูเขา เมื่อเป็นเช่นนี้นะ เหล่ามฤคทั้งหลาย จะสะดุ้งหวาดกลัวข้าพระองค์ด้วยเหตุอันใด พระเจ้าปิลายักขราชได้สดับดังนั้น ก็ทรงอัศจรรย์ในสิ่งที่ได้สดับ นึกชื่นชมว่า ชายหนุ่มผู้นี้ ช่างพูดได้ไพเราะ และถูกต้อง เป็นไปตามความเป็นจริง แม้เราก็ได้เห็นด้วยตนเองว่า สัตว์ทั้งหลาย ไม่แสดงอาการหวาดกลัวชายหนุ่มนี้เลย ส่วนพระราชาจะตรัสตอบพระโพธิสัตว์อย่างไรอีกนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป